ได้ว่ะ กูรู้แล้วไอ้ที่วูคองคลิปเมื่อก่อนอ่ะไอ้ที่มัน คีย์แตก10,000ใช่ไหมล่ะ กูไปดูมา
อืม
เลขเลขอะไรเลขซ้อนกัน น่าจะใช่
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้คีไป8,000
เลข
7,000ละสัตว์ก่อนอ่ะกูเล่นเนี่ยเล่นจนติดอันดับอ่ะ
กูเคยสูงสุดนะไม่รู้ว่ามันได้จริงเปล่าวะ ไอ้วูคองที่มันมาใหม่ๆเลยนะ ประมาณ8,000กว่าๆเกือบ 9,000นะ กูได้อยู่แค่นั้นแหละ
โต้ตัดแบบได้ตัดแบบได้ปะมันเริ่มฟ้า
ฮะ เริ่มฟ้า
มันเริ่มฟ้ามันเริ่มฟ้า
โอเคได้
มันโง่มันโง่ จริงๆเราต้องเริ่มแดงก่อนนะครับ
ถ้ากูขโมยได้กูขโมยเนี่ย
เฮ้ย ต่อไปมึงแรงอะไรไดมอนด์เลย
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ไอวีผ่านไปยัง
ฮะ
ไอวีอ่ะไดมอนด์ไอวี
เฮ้ยกูขโมยบัฟแดงมันได้วะ
เออดีแล้วเอ้ยเอ้ย
แพนด้าแพนด้ามาเดี๋ยวกูจะหวดกับแพนด้าของเขาดู
แต่ตอนนี้จะแตกกับเพื่อน
กูดักพุ่มก่อนดักพุ่มก่อนกูอะ เฮ้ยบวกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่กูว่ากูได้ปะ
ไม่เกิดทีเดียว แต่เพื่อนทำดีทำดี
อุ้ย อืม อืมเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยหรือว่ามันเพิ่งมีดึงวะแล้วสุดท้ายไอ้ซานิสก็ได้
เดี๋ยว
บัฟแดงกลับไป
เราดูกัน
กลัวไม่คุ้มเลยวะไอ้เหี้ย เฮ้ย ถือว่าดี
เฮ้ยคุ้มแล้วตังฝั่งเรานำเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้กูกดแพนด้านะ มาดิแพนด้าน้อย
เชี่ยกูไม่ชอบเอมิลี่เลยแม่งเดินโคตรช้าเลย
มันไม่กูไม่รู้ว่ามันโหดตรงไหนวะแต่ว่าเมื่อก่อนถ้ามันเล่นแบบ ที่กูเล่นเล่นเมื่อก่อนนะที่กูเล่นแบบ ในโหมดธรรมดาเล่นเล่นสนุกอยู่อะถ้าเราเล่นแบบไม่จริงแรงไม่จริงจังอะไรมากอะ เล่นมัน
อืม
แต่พอมาเล่นโหมดจัดอันดับแล้วเราเหมือนเราเครียดด้วยมั้ง
ก็เพียงก่อนเล็กร้อนเนี่ย เครียดดิไอ้เหี้ย
อะไรอะไรมันอะไรอีกไอ้เหี้ยนี่ โอ้เลอะเทอะชิบหาย พอค่าก็จุดจุดจุดคืออะไรครับ กูไม่ค่อยกูไม่ค่อยเข้าใจภาษา RV ว่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วเออไม่หมดเลย
มาจะรัดกูเหรอไอ้น้องยังเลยไป10 ปี โอ้เอาหน่อย
อืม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 อุ้ยอุ้ยสวยสวย เดี๋ยวกูไปเคลียร์บนก่อน เฮ้ยหรือแย่งแดงมันดีวะ
กับแบงค์กับแบงค์ก็ได้กับแบงค์
แย่ง แย่งแดงมันก่อนนะ
อ่า
ดีเจมาเอาไหมแดงมันนะ
เอา เอาเลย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 เดี๋ยวไปเอาฟ้า อุ้ยขาหาย อุ้ยแต่ช็อตเมื่อวานทอนสวยจริงไอ้เหี้ย
แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้
เออแม่งเสียดายชิบหายเลย ได้ไปก็คิวอะ แบบเกมพลิกเลยอะ
ปิโป้นี่มันเดือดจริงๆว่ะแผ่นนี้ มันจะมีแพทหนึ่งที่มันโหดโหดแบบโหดเหี้ยๆเลยนะเว้ยลิโป้
สองปีที่แล้วสองปีที่แล้วโหดเจ็บสั่นเลย
เฮ้ยแพนด้าลงกลางอีกแล้ว เดี๋ยวกูลงไปเคลียร์กลางก่อน ระวังนะสนิทไปแล้วกูพูดช้าไปใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยหวั่นไม่เคยหวั่น ชอบชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะน้องชอบชีวิตเปลี่ยน อยู่ดีแม่งก็เดินเข้ามาในการวงตีนเฉยเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นมาขโมยฟ้ามาเลยเดี๋ยวกูเคลียร์บนกูก่อน เน็ตก็ยังหน่วงๆอยู่นะ มีแอบปิงนิดหน่อยก็ยังดี เฮ้ยแพนด้านี่มันไม่หยุดจริงๆเอาแม่งดิ เอาแม่งให้ร้องไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยถึงการตีหนีอ่ะ
เดี๋ยวกู
เฮ้ย
เฮ้ยได้นะ
โอ้ถ้าเราเจอทีแมนดาว
อืมอืม อืม
โอ้โหสนุกเลย
อืม อืมอืมอืมอุ้ยไม่ได้วะ กูฝืนเกิน อืมอืม อืมอุ้ย
สวยได้สอง
เน็ตปิงนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ดูได้เลยเนี่ยมันหน่วงๆนะ ดูในคลิปได้เลย
อัดคลิปอยู่ไง
เออ ไม่ใช่แม่งปิงจัดอะ
อ้าว
อืมอืม
เอ้ยแพนด้าอยู่ไหนวะ
น่ะเอาแม่งดิ กูรู้ว่า
เดี๋ยวกูดักนี่เดี๋ยวกูดักนี่มึงไปนู่นไปนู่น
โอเค จะรอมีหน้าเฮียถ้ามีหน้ามันยังเปรี้ยวอยู่ สวย
โอ้โห ชี้2,000
ขออย่าให้เน็ตปิงก็พอ ถึงมันจะปิงนิดนึงก็
มีตังค์อยู่ได้ไงซื้อซูเปอร์แมนมาเล่นให้ไอ้สัส
อืม ฟาดเลยสัส
ไอ้เซนทำงานกู้ภัยอยู่ไงตอนนี้
น่าใช่
เห็นขี่รถไปกับไอ้บอยเกือบทุกวัน
โอ้กูโดนลุมไอ้เหี้ย
กำลังไปกำลังไป
อือหือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตในอาวีช่วยลุกด้วย
โอ้หนึ่งยังเจ้ากูไม่ลง
เดี๋ยวกูไป โอ้ยเน็ตชอบปิงมา เบื่อชิบหาย กูรู้แล้วทำไมเมื่อวานกูถึงเล่นเอลสูไม่ช่ำ
ฝั่งนู้นงอนกันจังวะไอ้เหี้ย
มันกูจั
ทำไมวะ
ดของมาแบบ เหมือนแบบมันเป็นของ patch เก่าอะ
โอ
เป็น
้
patch ที่มันออกมาแรกๆเลยอะกูก็ยังใช้ของเซตนั้นเหมือนเดิมอะ มันก็ต้องเปลี่ยน กูก็ลืมไปเลย damage มันก็เลยไม่จัดจ้านเลยเมื่อวาน กูไปดูใน TikTok มาวันนี้แค่เอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยนาตาย่าโดน โอ้ยสัตว์แก๊กแม่ง
ไอ้เหี้ยแก๊กอย่างเหี้ย
เหลี่ยม <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้โหไอ้แก๊กมึงดูดเหี้ยอะไรอ่ะ
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอ้โหกูเซ็งเลย
ตอนนี้เน็ตปิงมากๆ โอ้ย เราอย่าปิงดิ
สวย
ไอ้เหี้ยมันเป็นไรวะ โอ้ยอย่าเพิ่งปิงอย่าเพิ่งปิง เออ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยแก๊กสวยสวย
เยอะหน่อยเหี้ย ไอ้โต้มึงเปิดวันไหนวะสกอร์
ไม่รู้ว่ะมันยังไม่มีกำหนดนะ
เอามาดิเอามาดิเพื่อนเอามาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ช้าไป อยู่เกินระยะเราไป ถ้าจะ flicker ไปเมื่อกี้ก็ได้แต่ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าจะฆ่ามันได้หรือเปล่า
น่าจะได้นะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพนด้า แม่งแพนด้ามันยังไม่เข็ดว่ะ
นี่กู ขอแก้แค้นทางนี้ก่อนวะ
อุ้ยเน็ตอย่าเพิ่ง ping ดิอย่าเพิ่ง ping ดิ อุ้ย
สวยมาก
เออเออนี่แหละ
เขาทำกันอย่างนี้โอ้
มากันก้านี่เป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยกูบอกตรงไอ้เหี้ยติดพิษเนี่ย
เออจริงไอ้เหี้ยสโลว์อยู่นั่นเลย
ไอ้สรุปไม่เท่าไหร่เวลามันติดพิษเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูจะตายตอนไหนเนี่ย <laughs> อยู่นานเหลือเกิน แล้วเวลาเล่นมากันก้านะเวลาฝั่งเวลา เราโจมตีเวลามันจะตายแล้วมันแบบ ติดพิษไปแล้วแบบพิษมันหายพอดีอะ ไอ้เหี้ยมันหงุดหงิดนะเว้ยกูเลยไม่อยากเล่นนี่แหละ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเน็ตปิง
ห่วงในป้อมเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเซ็งว่ะ ไอ้เหี้ยปิงถูกเวลาจริงเนาะ
จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห
กูจะตายปะ
ยอมแลกกูยอมแลก
เชียจะตายไว้สัตว์
ผมบอกเลยคอสคิวครับ
ใช่เหรอ
ใช่เก็บสี่
อะไรแพนด้ามึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย มึงหอนอะไรเออลืมไปไม่ใช่หมา ไอ้เหี้ยนี่
มามะ
แพ้แล้วผ่านไอ้สัตว์ ไอ้คลิปไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่เข้าสักทีจนทีมันเกิดหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
โอ้หงุดหงิดว่ะ
เบบี้ พ่อมึงอะ
เบบีเบบีไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดน ปากแซบ ปากแซบพูด
เอาแบบชนะ10 ตาติดอย่างนี้เลยได้ปะ
ได้แหละถ้าเน็ตไม่ปิงอะ เน็ตมันต้องเป็นใจด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแล้วเนี่ยจริงอยู่ที่ไหนนะ
ไอ้สัตว์เบบีพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์โดนลุมสกรรมดิเหี้ย เออดีเจเล่นแม่งนี่
โอ้โห
คองอะ
ไม่ใช่แม็กอันตีมานะเฮียนะไอ้สัส
กูปล่อยเลนไหนเลนบนเลยไหมเราจะได้ดันให้แตกไปเลย
เออใช่ใช่ใช่บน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 ถูกแล้วบน
ได้ไหมนะ สวย
ได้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 
แล้วมันก็ต้องมาวุ่นวายกับเลนบนเรานี่แหละ แล้วเลนอื่นคลิปก็จะเข้าฟันนี่ดิ เฮ้ยเข้าแล้วเว้ย เฮ้ย
อุ้ยเนตยาร้านกูหาแม่มึงไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูตีป้อมก่อน
สวยชนะเกมแรกก็ผ่านไป11 นาทีนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถือว่าชิวๆ
ไม่ตึงมาก